ที่คุณขายของไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้สิ่งนี้หรือเปล่าคะ ขายของออนไลน์เนี่ยหลายๆคนบ่นตลอดเลยว่าหาลูกทีมไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จะหามาจากที่ไหน เพราะอะไรรู้ไหมคะ วันนี้นะคะที่คุณขายของบนโลกออนไลน์ไม่ได้ หรือหาตัวแทนไม่ได้ เพราะคุณไม่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบออนไลน์กับออฟไลน์ในโลกของออฟไลน์นะคะ การที่เรามีบัตรประชาชนมันแสดงถึงการมีตัวตนของเราค่ะ ในโลกปกติของเราไม่มีตัวตนคือไม่มีบัตรประชาชนใช่ไหมคะ คุณไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมอะไรได้เลย ถ้าคุณไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ในโลกออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะ บนโลกออนไลน์การที่มีตัวตน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น คนมีชื่อเสียงคนดังนะคะ จะมีโอกาสในการโน้มน้าวจูงใจและทำให้คนเชื่อใจได้มากกว่า ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เนี่ยคุณมีตัวตนนะคุณลองสังเกตดูไหมคะว่า คุณพิมรี่พายเนี่ยไม่ว่าจะจับอะไรมาขายก็ขายดีหมด จุดที่สำคัญเลยก็คือว่า คุณต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ก่อน ถ้าคุณมีตัวตนแล้วลูกค้าจะซื้อกับคุณ ลูกค้าจะซื้อทุกอย่างที่คุณขายเลยค่ะ และข้อที่2นะคะ คุณอย่าไปหลงเชื่อค่ะว่า ถ้าเกิดคุณอยากจะขายดีบนโลกออนไลน์ คุณต้องยิง ad อย่างเดียว คุณต้องทุ่มงบประมาณเท่านั้นเท่านี้ต่อวัน คุณจะต้องมีแคมเปญ10 20 30 แคมเปญเข้ามาในโลกออนไลน์เนี่ยไม่จำเป็นต้องยิง ad อย่างเดียวค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยยิงไปก็ขายไม่ได้ เงินที่ยิง ad มันก็ไม่ได้ทำให้คุณได้กำไรนะคะ บางคนจะปิด ad ก็ขายไม่ได้ เปิด ad ก็ไม่มีกำไร ดังนั้นเนี่ยอย่าไปบ้าจี้เยอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องยิง ad ก็ขายได้ แต่สิ่งที่พี่หญิงอยากจะให้ทุกคนเริ่มต้นก่อนที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งบนโลกออนไลน์ แล้วสร้างรายได้ให้กับพวกเราจริง ๆนะคะจำไว้เลยค่ะคำนี้อย่ายิง ad อย่างเดียว แต่จงมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ จะทำให้คุณขายได้และขายดีในอนาคตค่ะ ในวันที่เราเริ่มต้น อย่าไปเพิ่มต้นทุนให้กับตัวเองเยอะ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นการลงทุนที่ต่ำและทำกำไรได้สูงที่สุด ดังนั้นถ้าเริ่มต้นขายของออนไลน์ แล้วยังขายไม่ดี กลับไปทำ2ข้อนี้ก่อนเลยค่ะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะจำไว้นะคะว่าการมีตัวตน การมีคนติดตามเราเยอะๆ เราจะมีโอกาสในการปิดการขาย มีโอกาสในการขายดีได้มากกว่าคนอื่นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ